3 แนวคิดจาก jordan belfort ถ้ากล่าวถึงชื่อ jordan belfort คนส่วนใหญ่ก็คงไม่คุ้นกับชื่อนี้กันสักเท่าไหร่ แต่หากบอกว่า The Wolf of Wall Street คนส่วนใหญ่คงถึงบางอ้อและรู้จักขึ้นมาทันที The Wolf of Wall Street หมาป่าแห่ง Wall Street คือฉายาของ jordan belfort รวมถึงเป็นชื่อหนังสือที่ติดอันดับหนังสือขายดี ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวประวัติองค์เขาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ทั้งการล้มเหลว และประสบความสำเร็จอย่างนับครั้งไม่ถ้วน ของ jordan belfort ยอดนักขายและยอดนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ เบลฟอร์ดเกิดมาในครอบครัวที่เป็นพนักงานบัญชีที่มีฐานะปานกลาง แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะทำงานหนักมากแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ครอบครัวของเขารวยขึ้นเลย และนั่นทำให้เขาตั้งเป้าหมายว่า โตขึ้นเขาต้องรวยให้ได้ เขาจึงสนใจหาไอเดียธุรกิจตั้งแต่เด็ก โดยมีหลักการว่าขายสิ่งที่สามารถแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ เขาขายของให้กับผู้คนจนมีรายได้พอที่จะส่งเสียตัวเองเรียนจนจบ เบลฟอร์ดสะสมประสบการณ์ในการขายมามากมาย มีทั้งล้มเหลวและประสบความสำเร็จ จนในที่สุดเขาได้ทำงานเป็นโบรกเกอร์ ซึ่งเขาสามารถทำเงินจากตลาดหุ้นได้มากกว่า 50 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี อีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทระดับมหาชนมากกว่า 50 บริษัท และสร้างยอดนักขายกว่า 1,000 คน สิ่งที่ทำให้เขาถูกพูดถึงในฐานะตำนานของวอลสตรีทก็คือ การที่เขาสามารถทำเงินได้มหาศาล ทั้งที่อายุและประสบการณ์อย่างน้อย แต่ด้วยความที่เงินนั้นได้มาง่าย จึงทำให้เขาหลงเดินทางงอผิดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย ยาเสพติด และผู้หญิง จนท้ายที่สุดต้องหมดตัวและถูกจับกุม ต้องรับโทษในคุกนาน 22 เดือน หลังพ้นโทษเขาได้ตั้งปณิธานว่าจะนำประสบการณ์ชีวิตที่โชกโชนของเขามาเปิดเผย เพื่อเป็นบทเรียนแก่ผู้อื่น ช่วยให้ผู้คนร่ำรวยและเป็นคนดี และนั่นทำให้เขาสามารถกลับมาได้อีกครั้งในฐานะมหาเศรษฐีพันล้าน โดย ครั้งนี้เขาเลือกวิถีทางที่ขาวสะอาด ใช้ประสบการณ์อันล้ำค่าของเขามาตีแผ่ให้เป็นกรณีศึกษาแก่ผู้คน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และนำไปต่อยอดเพื่อความสำเร็จและทำฝันให้เป็นจริงได้ jordan belfort ได้สรุป 3 แนวคิดที่เป็นกุญแจสำคัญไว้ในหนังสือของเขา ที่จะทำให้คุณเองก็สามารถกลายเป็นยอดนักขายได้เช่นกัน 1. การขายต้องเริ่มต้นที่ใจ จิตใจ กำลังใจ ความเชื่อมีความสำคัญอย่างมากต่อการขาย ไม่ว่าสินค้าจะดีขนาดไหน แต่สิ่งที่นักขายยังไงก็ขาดไม่ได้ คือการมีความเข้าใจในตัวสินค้าเป็นอย่างดี มีความศรัทธาอย่างมากต่อบริษัท และมีการปลุกพลังใจของพนักงานขาย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นหัวใจสำคัญในการเพิ่มยอดขายในธุรกิจของเรา 2. วิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดคือ การเสนอสิ่งที่ผู้คนต้องการมากที่สุดให้แก่พวกเขา ไม่ว่าจะไอเดียธุรกิจไหนในโลกแทบทั้งหมด เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้อื่น เราสามารถมีรายได้มหาศาลได้จากการแก้ปัญหาเล็กๆให้ผู้คน ดังนั้นต้องมองให้ออกว่า อะไรคือสิ่งที่ผู้คนต้องการ แล้วสินค้าของเราจะช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขาได้อย่างไร ถ้าเราจับจุดนี้ได้ เราจะสามารถขายอะไรก็ได้ 3. ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยการลงมือทำอย่างหนัก สิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ขวางกั้นระหว่างคนเรากับเป้าหมาย คือการเอาแต่หาเหตุผลมาคอยบอกกับตัวเองว่า เราทำไม่ได้หรอก เมื่อใดที่คุณบอกตัวเองว่าคุณทำไม่ได้ หรือไม่น่าจะทำได้ นั่นจะทำให้คุณไม่ได้เริ่มลงมือทำเสียที เบลฟอร์ด มีความเชื่อว่าความสำเร็จนั้นเกิดจากความหลงใหล ในสิ่งที่เราทำ และการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ปณิธานที่น่าศรัทธาที่สุดในโลกจะเป็นเพียงแค่ปณิธาน หากปราศจากการลงมือทำ เพียงคุณทำตาม3แนวคิดนี้อย่างจริงจังและทำอย่างหนัก คุณก็จะสามารถทำเงินอย่างมหาศาลได้อย่างแน่นอน ทำอย่างไรให้ขายดี 1. ในช่วง 4 วินาทีแรกของการประชุมหรือการโทร คุณควรแสดงให้เห็นถึงสติปัญญา ความกระตือรือร้น และทักษะความรู้ของคุณ 2. ดึงความสนใจของลูกค้าเอาไว้ และจุดประกายความสนใจของพวกเขา 3. คนเราไม่ซื้อด้วยเหตุผล คนเราซื้อด้วยอารมณ์ 4. โน้มน้าวว่าเขาจำเป็นต้องได้ข้อตกลงนี้จริงๆ 5. ขายวิสัยทัศน์ของอนาคตที่จะดียิ่งขึ้น 6. รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะเข้าใจลูกค้าของคุณ 7. อธิบายมากกว่า1ครั้งว่าสินค้านั้นน่าทึ่ง 8. การแข่งขันด้วยราคามักเป็นเรื่องที่ผิดพลาดแทบจะทุกครั้ง 9. ฝึกฝนการเริ่มเปิดการขายของคุณ และสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้า 10. ก้าวต่อไป หากใครฟังจบแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ